พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon Raja ReRise อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจเข้ามาใหม่นั่นก็คือ Crown of Glory นะครับ ในกิจกรรมนี้จะมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือซีซ่าเคียวเงา และ skill ของพี่เขาค่อนข้างโกงเลยครับ คือโจมตีโดนเป็นหมู่ไม่พอนะ จะมีการเรียกเคียวมาโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ และหลังจากนั้นจะมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีและความแม่นยำให้กับตัวละครที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ และจะไปเพ่งเล็งศัตรูฝ่ายตรงข้ามที่มี เอช พี ต่ำที่สุดในแถวกลางก่อน ซึ่งแถวกลางส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวก ดี พี เอส หรือว่าสายโจมตีนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บพวกเขาได้ก่อนก็จะสร้างความได้เปรียบในการเล่นได้เป็นอย่างมาก และถ้าเกิดเราอัปเกรดตัวละครขึ้น ห้า ดาวได้เมื่อไหร่ เคียวที่ออกมาสนับสนุนการโจมตีเขาจะดูดซับ เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้มารักษาให้กับพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับ อันนี้คือโคตรขี้โกงสำหรับคนที่อยากได้ฟรีๆก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่มีอยู่ในช่วงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เร็วหน่อยก็เปิดกาชาเอาก็ได้นะ เกมนี้เขามีตั๋วกาชาแจกเป็นระยะระยะอยู่แล้ว และตอนนี้เขาแจกของเยอะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น login เจ็ด วันได้รับอุเอซึมิเอริไปเลย น่ารักมากๆเลยครับคนนี้ และยังมีการแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ อื่นๆด้วยนะครับ รวมไปถึงตั๋วกาชาปองรวมๆกันแล้วราวๆสี่ร้อยใบเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ว่าเขาทยอยแจกนะครับ ไม่ได้แจกตูมเดียวก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดลองเล่นกันดู งั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ กิจกรรมใหม่เนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ แผนการพัฒนาทายาทเข้ามาแล้วก็จะมีอีกเพียบเลยครับ ผมแนะนำว่าให้เราไปรับของรางวัลฟรีที่อยู่ด้านซ้ายก่อนนะ เพราะว่าเขาจะมีแจกแบบรางวัล login เป็นตั๋วอะไรเงี้ยเนาะ เอาไปเปิดกาชาต่อได้ ส่วนใครที่อยากได้ตั๋วเยอะๆก็เปย์ไปได้เลยจัดไป ส่วนตู้กาชาจะอยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ รับสมัคร limited สำหรับกาชาปองเกมนี้เราเปิด สี่สิบ ใบเราจะได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หน้าตู้นะ จะได้หน้าตู้ในกรณีที่เราได้ เอส เอส อาร์ สองครั้งนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันว่า ผมจะต้องเปิดทั้งหมดกี่ใบเราถึงจะได้คนหน้าตู้นั่นเองนะครับผม ช่วงแอนิเมชันนี้อาจจะขอไปไวหน่อยกันแล้วกันนะ ส่วนใครไม่เคยดูก็จะบอกว่ามันจะมี spoil ตอนที่เราเปิดประตูนี่แหละครับ ถ้ามีสีทองอย่างนี้แสดงว่า เอส เอส อาร์ มาแน่นอนครับ แต่จะตรงตู้หรือเปล่า ดูจากแอนิเมชันแล้วไม่น่าจะตรงหน้าตู้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อีก สี่สิบ ใบเราได้แน่นอนเนาะ และรอบนี้ยังได้ เอส อาร์ มาอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวรอบถัดไปขอ skip ข้ามสรุปไวๆเลยกันแล้วกันนะ สำหรับรอบที่สองของเราได้ เอส อาร์ มาสองใบ รอบที่สามได้ เอส อาร์ มาสามใบ รอบที่สี่ได้ เอส อาร์ มาอีกสามใบ และรอบนี้การันตี เอส เอส อาร์ แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่หลุดตู้แน่นอนครับ ได้มาแล้วครับผม พี่ซีซ่าเคียวเงาผมทองสลวยสวยเก๋ เอ้า แล้วได้ เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งใบครับ โอ้โห โชคดีมากๆเลยครับ คนนี้คือจอบุญการ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ ได้สีทองสองใบแล้วก็สีม่วงหนึ่ง ส่วนตัวอย่างทีมนะครับผมแนะนำให้ สอง ทีมเลยละกันนี่เป็นทีมสำหรับมือใหม่นะครับก็คนแรกเป็นสายแทงครับใช้ใครก็ได้ครับอย่างเช่นพี่ฟิงเกอร์หรือว่าจะเป็นเฟนริวก็ได้ครับเป็นแทงที่ดีทั้งคู่ส่วนพี่ซีซ่าเราอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วคนนี้จะเป็นตัวชูโรง ดี พี เอส ของเราคนต่อมาน้องเอริที่เราได้มาฟรีนั่นเองครับก็จะเป็น ดี พี เอส อีกคนนึงส่วนต่อมาซูเอินซีคนนี้ก็จะสามารถ heal แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานได้ส่วนต่อมาคอนสแตนตินคนนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ามี skill debuff ไงทำให้ศัตรูโจมตีเราเบาลงเนาะแล้วก็มีการลดวิญญาณเป้าหมายด้วยนะครับทำให้ศัตรูใช้ skill ultimate ได้น้อยลงช้าลงและถ้าเกิดอัปเกรดไปเยอะๆแล้วก็จะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ได้อีกด้วยนะส่วนคนที่สนับสนุนอันนี้ก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมมีเลยกันละกันแต่ผมแนะนำว่าพยายามเอาคนที่เขาลงคู่กันได้อะครับเพราะว่าแต่ละตัวละครเขาจะมีบุพเพหรือว่าวาสนาอยู่ด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเอาสองคนลงในทีมเดียวกันจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยครับอย่างในตัวอย่างเนี้ยผมเอาแม่มดโนโน่มาสนับสนุนพี่ซีซ่านะครับแล้วก็นอมาคนนี้เนี่ยจะสามารถสนับสนุนฟิงเกอร์ได้ครับส่วนอีกคนนึงต้องเป็นสายแท้งไงซึ่งผมไม่มีตัวแล้วก็เลยเอาเฟนริวนี่แหละมาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราลองเอาทีมนี้มาใช้ดูเลยกันละกันนะครับดูซิว่าบรรยากาศการต่อสู้จะเป็นยังไงครับโอ้โหศัตรูเปิดก่อนเลยอะไหวอยู่นะไหวอยู่อ้าวมาถึง ulti ก่อนเลยยังไม่มีใครเลือดลดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเพิ่ม เอส พี ได้เนาะทำให้พวกเรา skill ได้เร็วขึ้นครับนี่มา
世界に審判を。
โอ้โหอย่างสวยครับผมติดเผาไหม้ไปสองตัวครับแล้วก็มีตีซ้ำด้วยเอาล่ะถึง turn ของศัตรูใช้ skill บ้างแล้วครับสบายสบายยืนไหวครับอ้าวคอนสแตนตินมา ulti อือหือโดนเป็นตีครับผมอย่างชอบมา skill ของพี่สายแท้งเราโอ้โหสะใจสุดๆนี่ครับไฮไลท์ตีเป็นหมู่ครับแล้วก็เจอเคียวฟาดไปอีกหนึ่งดอกครับผมศัตรูใกล้ตายกันหมดแล้วครับฝั่งเราเลือดยังเหลือๆโอเคไหวอยู่โอ้โหตีธรรมดาโดนเป็นตีอีกสะใจมากใช้ได้นะเนี่ยทีมนี้โอเคเลยอะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มีทรัพยากรมากนักนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้ไม่ได้หายากมากจนเกินไปนักเนาะบางคนก็ได้ฟรีมาด้วยซ้ำโอเคอันนี้ก็มีฮิวปิดท้ายไปอีกทีนึงครับทำให้ศัตรูรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็น้องผมแดงปิดฉากไปอีกตายไหมโอ้โหสวยๆไปเลยครับการต่อสู้รอบนี้ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกทีมหนึ่งที่ใช้ตัวละครที่โหดกว่าเมื่อกี้ดูกันละกันนะครับเริ่มต้นด้วยพี่อามาเทระสึเลยใช่ไหมคนนี้ผมเคยรีวิวไว้ด้วยนะครับเป็นสายแทงที่เก่งมากๆเลยครับเพราะว่าโจมตีโดนหลายเป้าหมายครับแถมยังสามารถกระโดดไปรับดาบแทนเพื่อนได้ด้วยส่วนพี่ซีซ่าเคียวเงาอันนี้ต้องมีอยู่ในทีมอยู่แล้วต่อมาองค์หญิงเรเป็นระดับ ยู อาร์ เหมือนกันครับโหดมากๆครับเพราะว่ามีมังกรมาช่วยโจมตีและแช่แข็งศัตรูได้ส่วนต่อมาจริงๆจะเป็นใครก็ได้ครับแต่ว่าผมเลือกลู่หมิงเจ๋อมาเป็นเพราะว่าลู่หมิงเจ๋อเนี่ยจะมา support องค์หญิงเรได้ และนอกจากนี้ตัวเขาเองยังมี buff ที่ทำให้พวกเราไม่ตายได้หนึ่งครั้งด้วยนะครับผมแต่ว่าได้แค่คนเดียวในการต่อสู้หนึ่งครั้งส่วนคนต่อมาเรียวมาซากุระอิทไวไลท์คนนี้เขาจะเป็นสาย support เหมือนกันครับที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีหรือว่า damage ทั้งหมดให้กับพวกเราได้นะครับแล้วก็จะมีการลบสถานะที่มีการเพิ่มกำลังของศัตรูทิ้งได้เลย หนึ่งถึงสอง อย่าง และยังมีการเพิ่มสถานะปลุกใจด้วยปลุกใจเนี่ยจะทำให้คุณสมบัติหรือว่า status ของพวกเราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อค่าวิญญาณน้อยกว่าสี่จะไม่ถูกทำให้ลดลงด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากส่วนการเลือกตัวละครสนับสนุนผมก็เลือกหลักเกณฑ์แบบเดียวกันกับที่ผ่านมาเลยก็คือเอาตัวละครที่ support กันได้นะครับอย่างเช่นซีซ่าเนี่ยก็คือโนโนเขา support ได้ใช่ไหมส่วนอามาเทระสึจะมีพี่จิเมะครับที่สามารถมา support ได้ส่วนตัวแท้งเนี่ยจะเอาใครมาก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่เขามีบุพเพด้วยกันไงก็คือมีกับจิเมะใช่ไหมครับส่วนคนนี้ก็จีเซนะครับถ้าเกิดลงสามคนนี้ได้ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราลองใช้ดูเลยกันละกันว่าตีนี้ work ไหมนะครับผม buff กันก่อนเลยจ้าแล้วโดนศัตรูเปิดก่อนอีกแล้วไม่เป็นไรอามาเทสึถึกมาก ตีธรรมดาก็ศัตรูเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วล่ะ <laughs> สะใจสุดๆอืมศัตรูมันเริ่มใช้ skill แล้วพวกเรายังไม่มีใครใช้ skill เลย มาคนแรกครับผมลูหมิงเจ๋ออืมอันตรายท่านี้อย่างรุนแรงครับผมเมื่อกี้เอาน้องซากุระอีมา ศัตรูแตกไปหนึ่งแล้วครับอามาเทระสึกลางอาณาเขตอือ มาครับผมพี่หัวทอง โอ้โห ปาดไปแตกเกือบหมดครับมาต่อเลยท่าน้ำแข็งตูมตามตูมตามโอ้โหสะใจมากครับตีนี้จบอย่างรวดเร็วเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมเสริมอื่นๆบ้างดีกว่าครับดูด้านขวาต่อได้เลยครับพิธีสถาปนาอันนี้จะเป็นการต่อสู้กับบอสนั่นเองนะครับ สำหรับการต่อสู้กับบอสเนี่ยจะค่อนข้างตึงเลยครับเพราะบอสเนี่ยเลือดเยอะมากครับและเก่งมากด้วยมาถึงผมโดนฟันทีเดียวครึ่งหลอดเลยนะครับก็คือสู้ยากมากแต่ไม่เป็นไรครับสู้ไม่ไหวไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเขาจะดูจากคะแนนที่เราทำได้เป็นหลักอะครับถ้าเกิดยิ่งทำคะแนนได้เยอะเกรดของเราที่อยู่ด้านขวาบนเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันจะส่งผลกับรางวัลที่เราจะได้รับด้วยนะส่วนใครที่สู้ไม่ไหวแน่ๆก็กด skip ด้านขวาบนไปเลยก็ได้นะครับพอสู้เสร็จแล้วอย่าลืมมารับรางวัลนะครับของพวกนี้เอาไปแลกของรางวัลได้อีกทอดหนึ่งด้วยนะกิจกรรมต่อมาอิสระแห่งโชคชะตานะครับอันนี้จะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านแล้วก็จะได้รับรางวัลไปแบบฟรีๆอีกด้วยนะครับทั้งเพชรทั้งตั๋วกาชาแล้วก็แอปเปิลสำหรับเนื้อเรื่องผมไม่ค่อยอยาก spoil เท่าไหร่เลยแต่ผมขอเล่าประวัติของพี่ซีซ่าให้ฟังคร่าวๆกันละกันนะครับจริงๆเขาเป็นคนจากตระกูลกัตตุโซไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเป็นสายเลือดผสมชั้นสูงเก่าแก่และทรงเกียรติที่สุดของอิตาลีเลยครับแต่พี่ซีซ่าเขาอินดี้ครับเขาปฏิเสธความช่วยเหลือจากครอบครัวแล้วก็เลือกที่จะเดินทางตามเส้นทางชีวิตของตนเองครับและในปัจจุบันพี่ซีซ่าเนี่ยเขาก็เป็นประธานของสภานักเรียนของโรงเรียนที่เราอยู่ในเรื่องนี้นี่แหละครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งผจญภัยทุ่งน้ำแข็ง วิธีการเล่นคือให้ท่านผู้ชมแตะที่หน้าจอค้างไว้แล้วปล่อยครับ อันนี้ต้องกะเอาเองนะครับว่าตัวละครเราจะโดดไปได้ไกลแค่ไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแนะนำยังไง เอาเป็นว่าลองฝึกกะจังหวะดูกันละกันครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนัก เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปรับรางวัลที่ภารกิจด้านซ้ายล่างด้วยนะครับ ได้แอปเปิลทองมาอีกแล้ว ส่วนแอปเปิลทองก็ไปแลกได้ที่สมบัติรับตะกรุดด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีของให้แลกเพียบเลยครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือนี่นี่แหละครับ พี่ซีซ่าเคียวเงาครับ แลกได้เลยโดยใช้ หกพัน แต้ม และสุดท้ายคือกฎของผู้สืบทอดครับ อันนี้คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดกาชามาตัวซ้ำแล้วอัปเกรดดาวมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเป็นจำนวนมากเลยครับ เช่นตั๋วกาชาเพชรของอัปเกรดนู่นนั่นนี่ครับ ที่เป็นไฮไลท์คือตอน ห้า ดาว เราจะได้รับ costume แบบนี้ไปเลยครับ ดูดีดูมีสง่าราศีเอามากๆ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้แล้วที่เดิมนะครับ และตอนนี้เขาแจกของเยอะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาสูงสุด สี่ร้อย ใบเลยนะครับ แต่เขาไม่ได้แจกทีเดียวนะ เขาจะทยอยทยอยแจก